สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ กับคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ วางแผนชีวิตงานเงินความรักเรื่องราวของเนื้อคู่นะคะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังสนับสนุนติดตามนะคะ เป็นกำลังใจเสมอค่ะ มีท่านทั้งหลายติดตามก็เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ วางแผนค่ะ เริ่มกันเลยสถานการณ์เดือนตุลาคม กับราศีมังกรแม่ธาตุดินเหนื่อยไหม งานเงินความรักเรื่องราวของเนื้อคู่ค่ะ เหนื่อยไหมคะเอ้ย ดูเหมือนจะไม่เหนื่อยนะคะเนี่ยนะความสุขความรุ่งเรืองนะคะกับงานที่ทำด้วยหัวใจรักนะคะ เล็งไปที่ความมั่นคงผูกพันกับการเงินรายได้ สบายแล้วค่ะ สิ่งที่สู้ฝ่าฟันมานะคะ ไม่มีอะไรมาโดยง่ายนะคะ ได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ก็หัวใจก็ไม่แห้งแล้งค่ะได้ริเริ่มลงมือทำนะการงานนี้ผูกพันด้วยใจผลตอบแทนก็คือการเงินได้จับจ่ายใช้สอยสบายแล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก อืม มีเสน่ห์มีรักเข้ามาให้เลือก มีคนมารักมาชอบ ด้วยหัวใจนะคะก็ได้พบกับนะต้องวางแผนค่ะ ไปพบสตรีนารีผู้ทรงพลังนะตนเองก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ โดยผลบุญธรรมที่ลงมือทำวางแผนค่ะ มุ่งไปที่หาลาภผล ลาภผลก็ผลตอบแทนก็ได้ลงทุน คนเก่งนะคะ ปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรอดทนอดกลั้นนะ งานที่รักเกี่ยวข้องกับงานสุขภาพดีค่ะ งานการกีฬางานฟิตเนส และเป็นงานที่ใช้ปัญญาความพูดเจรจาวางแผนแล้วก็มีการเงินลาภลอยฟลุกๆเข้ามาเล็กๆน้อยๆต่อไปค่ะ รุ่งเรืองค่ะกับการเงินกับการงานอาชีพนะกิจวัตรประจำวันอยู่กับงานที่รักค่ะ มีโอกาสได้ทำธุรกิจเล็กๆของตนเองนะได้เริ่มต้น กับงาน work from home ความอุดมสมบูรณ์ ถูกใจค่ะกับสิ่งที่ได้ลงมือทำเป็นการเริ่มต้น ที่มีความสุขนะคะ ความรัก นะ มีรักมาให้เลือก อ่าถ้าไม่เลือก ก็ เดินหนีตีจากไปนะคะ คนเก่งนะคะอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ นะรักที่เกินจะทนก็เดินถอยห่างออกไปก็มุ่งไปที่การเริ่มต้นรักตนเอง เมื่อรักตนเองเป็นก็มุ่งไปที่การลงตัวของชีวิตนะการงานสำเร็จนะคะกรรมะ การยกย้ายเปลี่ยนแปลงยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่รุ่งเรืองโครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่สตรีนารีอุปถัมภ์นะคะ วางแผนคนเฉลียวฉลาดในการค้าค่ะการงานอาชีพก็ได้บริหารเอง ลงทุนเองเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเล็งไปที่ การเงิน จากการค้ากับคนไกล ขยายผลการงานออกไปค่ะ ผูกพันมั่นคงกับการงาน มากกว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรักนะที่มีมาให้เลือกเนี่ย ไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อยกับงาน แต่ถ้า จะเหนื่อยก็คงในเรื่อง คนรักนะคะเป็นเรื่องของ การลงมือทำ ไปพบกับคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วค่ะ ไปเกี่ยวข้องเขาแล้วก็ รู้ว่าเขามี กรรมกิจวัตรกิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวข้องกับคู่แล้วก็ ถอยห่างไปให้ไกลมุ่งไปที่ผลงานการงานอาชีพค่ะ เจอเธอทุกๆครั้ง พร้อมรอยน้ำตา กับความทุกข์ที่มีมา ที่มาระบาย ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะคะ อืม เมื่อคนที่เธอรัก เขาไม่เคยแคร์ และเหมือนโดนเขารังแก อยู่ร่ำไป ไปดูคนรักเก่ากันค่ะนะ คนรักเก่าค่ะ เดือนตุลาคมเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม มังกรหายเหนื่อยแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จกับการงานที่ทำด้วยหัวใจรักนะคะ ลงมือทำตามความคิด ปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็นที่สุดก็คือประสบความสำเร็จนะคะ ชัยชนะที่ได้มา อดทนอดกลั้น กับสิ่งที่ ปรารถนานะคะ เฉลียวฉลาดค่ะ คนรักเก่านะคะ เนี่ยคนรักเก่านี่ก็ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะ อ่อนวัยกว่า หรือ เป็นเพื่อนที่ เอ๊ คนต่างถิ่นนะคะ ลันลาค่ะ ชีวิตอิสระไม่ชอบผูกมัดนะคะ คนต่างพื้นที่ต่างถิ่นค่ะ สัญจรไปมาทำการค้าคนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ รื่นเริงนะ ลันลาค่ะ เป็นมนุษย์เจ้าสำราญนะ คนอ่อนวัยเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยของมังกรค่ะ การผจญภัยใช้ชีวิตณต่างถิ่นที่ได้แต่งตัวกินดื่มสังสรรค์ในแต่ละวันที่ผ่านไปลันลานะคะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาก มีความเป็นเด็กอะ เงินสวยคนหล่อเหมือนกับชาวมังกรเลยนะคะ มีรักเข้ามาให้เลือกนะคะ รักนี้ก็ไม่ผูกมัดนะคะ มีเสน่ห์นะคะ หมุนเอา รักที่ใช่มานะ แต่เป็นความรักที่ไม่ผูกมัดค่ะ คนสวยคนหล่อเป็นศิลปินได้ทำงานศิลปะเหมือนมังกรเลยนะ คนรักเก่าเนี่ยคนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกล เดินทางไปหลายรอบโลกนะคะ ความสุขสงบนี้ก็ จะเกิดขึ้นก็ต้อง ได้รับผิดชอบคนรักได้ ก่อนอื่นเลยต้องรับผิดชอบชีวิตตนเองก่อนนะคะ ถ้าลันลานี่ก็ ยังไม่ควรที่จะ เข้มแข็งพอที่จะมีคู่นะคะ เหมาะกับคู่ที่ฐานะการเงินดีเศรษฐกิจดีจะได้เดินทางไปรอบโลกนะรอบโลกได้ง่ายดายค่ะ เมื่อพอใจ เมื่อพอเพียงแล้วก็จะพบกับความมั่นคงมั่งคั่ง สร้างโลกใบใหม่ของตนเอง อืมแต่ไม่ใช่เช่นนั้นเลยนะคนรักเก่าเนี่ย ความสุขสงบสันติสุขอ่า ปรารถนา จะพบคู่นะคู่คนนี้แหละค่ะ คู่คนที่ใช่ คู่แท้แต่มีเหตุให้ต้องพบกับคู่แข่งนะคะ คู่แข่งนั้น ก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะ ปลีกวิเวกวังเวงวิเวกโหวไปแล้วค่ะจากเด็กน้อยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้เฒ่าแล้วค่ะ ได้ค้นพบสัจธรรมความจริงที่ลันลาดิ้นรนไขว่คว้าไม่รับผิดชอบชีวิตถึงกาลเวลาได้ค้นพบตัวตนของตนเองโครงการนี้ไปยาวๆเลยได้ปิดจ็อบแล้ว สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบมาเยือน นะก็ยอมแพ้ นะกับสิ่งที่ ดิ้นรนไขว่คว้านะคะ ไม่อยากได้แล้วค่ะ ชีวิตสุขสงบที่ดิ้นรนไขว่หามาเจือนแล้วอ่อนน้อมถ่อมตนใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจนะคะไม่แข่งขันกับใครค่ะ ความสุขสงบการงานอาชีพก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ เป็นนักวิชาการนะเป็นนักปราชญ์นะคะ เล็งไปที่ความมั่นคงของการเงินรายได้สมถะ ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศว่ารักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและอยากรู้ ดูคนรัก ใหม่นะคะ คนรักใหม่ค่ะเป็นยังไงบ้าง จับไพ่แป๊บนะคะเพื่อความ สวยงาม เป็นศิลปะนะคะ คนรักใหม่ค่ะ คนรักใหม่นี้ การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตรัก ผ่านการแต่งงานมีคู่มาแล้วค่ะผิดหวังห่างไกลกันเป็นคนทางไกลค่ะ รักที่ทะเลาะวิวาทห่างหายกันไป การผ่าตัดนี้แยกย้าย หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายการตัดสินใจรีบร้อนกับการตั้งหลักเพื่อจะมีครอบครัวก็ผิดหวังนะคะ ความประมาทคือหนทางของชีวิตรักที่ไม่เสถียรไม่มั่นคง เหนื่อยแล้วค่ะ ต้องมาตั้งหลักเก็บออมการเงินที่เสียไปนะคะมีการเงินเก็บออมในบัญชีการเริ่มต้นใหม่นี้ ก็ได้ประสบการณ์การแต่งงานนี้ก็ได้เป็น คนอบอุ่นนะมีพรหมวิหารธรรมแล้วได้เติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ กรรมะ นะมีกรรมเก่านะคะก็ได้แก้ไขแล้ว ภาระมีไว้เต็มบ่าอันนี้มีบุตรมาหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ ได้เรียนรู้ความสุขสงบมาเยือนไม่เร่าร้อนคนไกล พลัดพราก กับครอบครัว นะสิ่งที่ปรารถนา คือ นะมา มีครอบครัวแล้วก็ ไม่สมหวังนะคะ ภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะได้บริหารงานกสิกรรมงานสตรีนารีอุปถัมภ์ งานนี้ก็ เป็นคนเฉลียวฉลาดการศึกษาดี ตระกูลดีนะก็รวยนะคะ เป็นเศรษฐีมั่งคั่งค่ะ ทั้งคนเก่าคนใหม่ฐานะเศรษฐกิจดีค่ะ ขยายผลการงานออกไปต่อไปค่ะ การลงทุนต่อไปก็เรื่องการงาน นี้ก็ได้ แต่งงานอีกครั้งนะคะ บุตรก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ ก็มีสตรีนารีอุปถัมภ์ร่วมสนับสนุนการงานต้องมีคู่ค่ะ แต่งงานอีกครั้งค่ะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วเหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยเหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย เสียงดี นะคะ แนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาวมังกรแม่ธาตุดินกับคำว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะ ดู คนรักเก่าคนรักใหม่จะเหนื่อยกว่านะคะ ชนะใจตนนะคะก็ผ่านพ้น กับการ ไม่ต้องมาเจอคู่มาเป็นคู่ คนเราเกิดมาหลายภพหลายร้อยชาตินะคะ มีคู่มามากกว่าหนึ่งนะคะ แนวโน้มค่ะ นิ่มนวลอ่อนโยนนะคะ เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน แม่ศรีเรือนสีทนได้ไหม ทนได้มีความสุข โชคดีที่สุดค่ะ สุขเริ่มที่ตนเอง ความโชคดีนี้ยั่งยืนอีกนาน อ่ะ สุขที่ได้ทำการงานการค้าทางไกลติดต่อค้าขาย การเริ่มต้น ด้วยความสุขในแต่ละวันนะคะ อ่ะ มีความสุขเริ่มต้นได้ทำในสิ่งที่รักค่ะ โชคดีที่สุด ผูกพันกับการงาน มีความเป็นตัวของตนเองนะคะ มีธุรกิจสร้างผลงานเองนะ แข่งขันค่ะ การเริ่มต้นในแต่ละวันติดต่อค้าขาย ทั้งคนไกลและใกล้ ทำในสิ่งเดียวกันนะคะ เกิดการแข่งขันกันค่ะ มีความโดดเด่นนะคะ อ่อนโยนนิ่มนวลก็ได้รับความสำเร็จกับงานที่รัก เมื่อไม่ประมาทกับการงานนี้ ก็มีเก็บออมนะคะ มีเก็บออมในบัญชีเหนียวแน่นเลยนะคะ อ่ะ ก็ไม่ประมาทนะ เพราะความประมาท คือหนทางของภาวะเศรษฐกิจการเงินนะคะ มีเก็บออมในบัญชีไว้เหนียวแน่นมั่นคง ดำเนินชีวิต ด้วยความสุข สุขที่ดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ที่ อ่อนโยนนิ่มนวลเริ่มที่ตนเองนะคะ ให้ความรัก กับคนที่ผูกพันทั้งใกล้และไกลนะคะ เกิดการขัดแย้งกันก็ ผ่านเลยไปค่ะ ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขามากมายสักเพียงไหน โดย ไม่ค่อยไม่ค่อยเหนื่อยนะคะนะ ไม่เหนื่อยนะคะ เหนื่อยไหมถามว่าไม่เหนื่อย แต่ก็เหนื่อยไม่มากก็น้อยนะ แต่เหนื่อยน้อยกว่าคนรักเก่ากับคนรักใหม่นะคะ Comfort Zone มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สบายแล้วค่ะ Comfort Comfortable New Beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอในแต่ละวันนะคะ กับการงาน การงานเล็งไปที่ความมั่นคง ผูกพันกับการเงินรายได้ที่ต้องได้พบกับสถานการณ์ตามเศรษฐกิจแต่เมื่อไม่ประมาทแล้วก็ มีงานก็มีการเริ่มต้น ที่บริหารด้วยการดูแลเอาใจใส่ อบอุ่นอ่อนโยนเริ่มที่ตนเอง รักตนเอง เป็นนะคะ Power มีพละกำลัง ไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่ทำร้ายตนเอง มีแต่นำพลังนะ strength พลังสตรีผู้ทรงพลังชายผู้เข้มแข็ง ทำในสิ่งที่รักด้วย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ เฉลียวฉลาดนะเป็นผู้มีพลัง ที่ ชนะใจตนค่ะ ผู้เข้มแข็งทั้งกายจิตและวิญญาณค่ะ ไม่อยากจะทำเธอให้เสียบรรยากาศ